ไปกาด
เดี๋ยว ต้อง กลับรถไหมก็
เออจี้ไอ้นั่นน่ะจี้โต มากี่โมงวะ
ปลูกมาเจ้า ข้าผลต้นสี่ เสร็จธุระเรียบร้อยแล้วนะคะ ธุระเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปซื้อกุ้งปลาหมึกปลากันต่อนะคะเนาะเอาไว้กินเย็นนี้นะ
ป่าที่แบบ
เอา
เรื่อง
โอ้ อืม
เราเป็นอะไรเราก็รักษาไป
ดอกบัวผลไม้นะ โอ้ กินกะปิ <laughs> กินกะปิแรงๆ
เนี่ยหาเสา
เจ้า โอ้โห น่ากินมาก
เนี่ย ย่าเขาชอบปลาทับทิมป่ะ
โอเค เอาก็เอาเลย
ปลา
อะไรคะ
เอาปลาทับทิม
ทำอะไรคะ
ไปเผา ย่าเขาชอบกินปลาทับทิมมากกว่า
โอเค
ตัวไหนเอ่ย
ก็ซื้อปลาที่ทีมไปหมดเลยก็ได้เนาะ วันหน้าเขาจะกิน
แม่น่าซื้อไปแล้วสามตัว
อ๋อ
เอาสามตัวใหญ่ๆอ่ะพี่ อืม
ผ่าท้องไปเลยใช่ไหมคะ
อ่าใช่
นี่นะคะ
อ่าอ่า
โอ้ โอ้ใหญ่มาก โอ้ เดินต่อจ้าเดินต่อ นี่ผัก
ใส่ใบมะกรูด ใช้ใบมะกรูด นี่โลเท่าไหร่
อันนี้เปรี้ยวมากไหมคะ
เปรี้ยว
เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวแล้วลูก
น้ำดอกไม้นะ
นิ่มละ
อืม
พี่เอาน้ำดอกไม้กะ จะเอาแบบเปรี้ยวหรือแบบไหน
แบบเปรี้ยวนะก็
เปรี้ยวอันนี้แหละนี่แหละ
ข้าว
หลานมาจากญี่ปุ่น จะกลับมาเลยนี่แหละ
มันไม่นี้เอาแอม
ฮะ
มะม่วงอะมันนิ่ม
อ๋อเหรอ
ลูกร้อนก็อยู่ต่างประเทศกันอยู่ทำไมนาไปรถกลับ
พ่อจะหาไม่ถึง <laughs> นี่เขามาเที่ยวมันมันลืมก็กลับแล้วจ้า น้ำไม่มีน้ำไม่มี
อ๋อตอบอีนาใช่ไหม ที่จริงเราก็เข้าพาเราหุบการ
แล้วได้ไหมได้ไหม หาหัวแถวนี้แหละไม่ไปแล้วไม่ไปแล้ว
เอาไข่ด้วยนะ นี่นะ ปลา ตะไคร้ใบมะกรูด ทำเมี่ยงปลาเผากันด้วย เอ๊ะเดี๋ยวไปแว้นกันต่อค่ะพี่พี่
เดี๋ยวไปบายว่าจะได้ออกมาพอตีสักคิวอ่ะ
เจ้า
ต้องเอาพวงอย่างไปนู่นนั่นเลย
เจ้าได้จ้า วันนี้ออกมาทำธุระตั้งแต่เช้าเลยนะคะพี่ๆธุระยังไม่เสร็จเลยนะคะ โอ้
ขนมเส้น ตายแล้วข้าลืม
เจ้า เออ
โอ้โห แม่ลืมขนมเส้น
<laughs>
เดี๋ยวแป๊บนึง ไปตังลัด
โอเค
โอ้ลืมไปเต้เนี่ย เดี๋ยวที่ขัน ซื้อไปทีเดียว
<laughs>
เดี๋ยวไปแรงมาเอา ที่ร้าน
เจ้า
ปลาแอลหลอกแม่น้ำท่าจีน
<laughs>
มาเที่ยวแม่น้ำท่าจีน นี่
อันนี้ของห้องอีกเหรอ
แม่น้ำท่าจีน
แม่น้ำท่าจีนนะคะ บรรยากาศ ลมก็จะโกรกนิดหน่อย